สวัสดีครับผมมันพีนีกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่โจ๊กช้อนทองนะครับ ขายตอนเย็นๆที่ หนองคายครับ นี่ก็เป็นหม้อต้มมาเอามาเพิ่มครับหมดไปแล้วหม้อหนึ่ง มีโจ๊กแกงเส้น นะ เรามีซุปเปอร์ขาไก่เนี่ย มีหม่ำมีปลาหมูกรอบซี่โครงหมูทอด พันหอมกุนเชียงไส้กรอกอีสาน มีปลาแดดเดียวจ่าทอดเนื้อทอดขาหมูยัดไส้ หมูอัด หม่ำนะ โอ้โหมี เยอะครับแล้วก็มีพวกหมูยอขาย ด้วยครับขนมนะฮะ เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นไงครับ โครงหมูทอด ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมหั่นนะ แล้วก็นี่ค่ะหมูยัดไส้อันนี้พันหอมครับคล้ายๆซูชิผัก อาหารเวียดนามนะครับแล้วก็ อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ปลาร้าทรงเครื่อง อันนี้แจ่ว
อันนี้ปลาร้าทรงเครื่องครับอันนี้แจ่วนะฮะ อย่างซี่โครงนี่ราคาเท่าไหร่50หรือเปล่า
40
50
ฮะ
50ใช่ไหม
10อ่ะ
50
ใช่ใช่
แล้วก็โจ๊กมาครับอันนี้โจ๊กหมูครับ อันนี้โจ๊กหมูไม่ใส่ไข่นะครับ ก็เป็นทั้งโจ๊กนะครับชื่อโจ๊กช้อนทองแต่มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับน่าทานหลายอย่างจริงๆแล้วก็คนในพื้นที่มาทานกันเพียบเลยครับ ก็มารีวิวโจ๊กครับ นี่ฮะโจ๊ก ก็ใส่ผักนะครับมีกระเทียมมีพริกไทยนะครับแล้วก็ มีเส้นทอดกรอบนะฮะ นี่ครับ เราลอง ตัวโจ๊กก่อนครับเนื้อละเอียดเลยครับเนี่ย โหเนื้อโจ๊กนิ่มนวลมากครับ ใช้ได้เลยครับ แค่ตรงนี้ไม่ต้องกินหมูก็อร่อยละ มีขิงครับกระเทียมเจียวก็หอม
กินได้แล้วเย้
หมูครับหมู หมูจะหนึบๆนะครับจะเป็นคล้ายๆหมูบดแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนจะไม่เชิงหมูสับเท่าไหร่ ยังไงครับ
กินเลย
ถ้าถามผมผมชอบแบบหมูสับมากกว่า แต่ว่าเนื้อโจ๊กนี่สุดยอดครับ ลองกุนเชียงครับ
อาหารที่ 3 2 yes
ก็ใช้ได้ครับกุนเชียง ซี่โครงหมูทอด
ไม่เคยจะหยิบ แต่ที่ทำ
แบบไหนเอาอะไรบ้าง
แต่แบบพี่บอย
มันจะแข็งนิดนึงแต่อร่อยครับอร่อย แล้วก็ นี่ครับ
แนวตั้งก่อนเนาะได้เห็นอาหารด้วย อุ้ยต้องเปลี่ยนโหมดว่ะสว่างเกิน
อร่อยครับเนี่ย เป็นขาหมูยัดไส้แบบจีนครับ
เอ๊ะ 3 2
ทอดครับ ทอดแบบเกรียมๆมา ชิมครับ อร่อย ต้องกินกับข้าวเหนียว อร่อยครับร้านนี้ได้ทั้งโจ๊กทั้งข้าวเหนียว หลายอารมณ์